นี่ครับพี่น้องครับ
ผมเห็นกับแม่แม็กกี้ผมคือมันอยู่เลย
อันนี้อยู่บ้าน
ลินย้อนเลย
นะครับอยู่บ้านอยู่บ้านพักสารคามบ้าน เก่า แต่เก่าแต่ก่อนก่อนสิไปอยู่ขอนแก่นสำนักงาน นะครับ มาเบิ่งนะครับเราบ่ได้ไป งานทางใดนะครับเราพักอยู่บ้านนะฮะ พาพี่น้องนะครับ ไปเบิ่ง อาจารย์นักดนตรีเพิ่น จับกลุ่มกันครับ
ป้อมแตกแล้ว
นะฮะ
ป้อมแตกแล้ว
พากันเฮ็ดหยังกันบัดนี้ เต้ามวยเฮ็ดหยังครับผม อิหยัง
กำลังออกกำลังกายอยู่ครับ
เฮ็ดอิหยัง
เอาพี่แลนครับแลนแลน
มีหยังคือคลุมผ้ากัน เอ้า โอ้ยเล่น อาร์ โอ วี อ่ะ
เอาอยู่
เออ ผู้ใดนั่นอยู่นั่น คุมอยู่นั่น เต้าบอย
กำลังอยู่ในสนามรบแบบดุเดือดเลยครับ
ฮะ โอ้
ทำไม
อิหยังนี่ โอ้
โอ้ยก็มาถ่ายกันเนาะ
โอ้ นี่ครับพี่น้องก็อยู่ในบ้านนะฮะอยู่บ้าน อัน
เอาเข้าเดียวเลย
รถแห่ก็จอดอยู่นี่แหละครับอยู่หน้าบ้าน บ้านอยู่สารคามครับ รถแห่ก็จอดอยู่ ข้างหน้านี่แหละครับ อ๋อมีคนนอนอยู่ติเนี่ย อ๋อ โอ้โชเฟอร์รถ โชเฟอร์รถนอน ใส่หมวกครับ อ่าพากัน เล่นเกมติ ตอนนั้นเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง ฮะ ตอนนั้นครับตอนนู้นเฮ็ดอิหยัง
ไอ้
ทำกับข้าว
หั่นเนื้อย่างกินแล้งครับ
อ๋อ
ของแซ่บเลยเนี่ย หอมห่วย หอมครับ
กำลังหมัก นะครับรถกับนั่นกำลัง ไปซื้อแล้วบ่
ยัง
เอาบ่
ติดเกมอยู่เด็กติดเกมใส่งานระบบไป
เออว่ะ ครอบครัวกับแม่ครัว เอาเขาเขาต้องใส่โซดานำบ่
ใช่
ตัวนี้แหละครับ
มันจั่งสิบ่หยาบเนาะ
มันต้องใส่โซดาเพราะว่าเบิ่งทรง
เออเออ
น่าจะหยาบแห้งอยู่
มันเป็นเนี่ย อืมมันเป็นแล้วต่อ
อันนี้ยังไม่หมอ
ไปซื้อโซดาให้เนี่ยโอเคป่ะ
ต้มไก่ครับต้มไก่ครับ
ไปเอิ้นอยู่ล่ะเอิ้นไปก็ได้
ให้แม็กกี้ไปแล้ว
เอาไปว่ามาถามว่าจะเอาอย่างแน่
ไปยังไง รถกุญแจรถอยู่นี่ไหม ฮะ
โอเคแล้วใส่เสียหายอยู่
นี่เห็น รถกับนั่นเขาซอยเรียบร้อยแล้วครับเขาก็รอแค่ที่ หมัก หมักครับใส่คนไปซื้ออยู่เดี๋ยวนี้ครับ ซื้อเขาต้องหมักใส่โซดา โซดา ไม่ได้ไปซื้อหรอ เอาไปขี่ไปซื้อ ขี่รถไปซื้อ โซดาจะ ยวน มันนุ่นไหมมองเขาจอดเลยเมื่อวาน มองเขาจอดเลยเมื่อวานนี่ เนี่ยออกไปนี่ ออกไปนี่เลี้ยวซ้าย
อยากกินข้าวได้บาทเนาะ
เนี่ยผลไม้
โอเค
เอ้า
ครับ
ไปตลาดว่าเงินยืมเงินพันหนึ่งหายกันเนาะ
เดี๋ยวเตียครับ
ยังกินน้ำ เอาอันนี้ไปซื้อน้ำมาหมักก่อน
มันนี่นะครับ
โซดา
โซดา
พริกไทย
พริกไทยโซดาชุดใหญ่
โอ้ยมาหมักเนี่ยเนี่ย มันเงินไม่เงินท่าน อยู่ในนี่สิมูลค่าสามสิบกว่าล้านพอดีนี่ แต่ว่าอยู่ในกระเป๋าอีหลีมีอยู่หกร้อย นั่นแหละ
โซดาพริกไทย
ถามนั่นนั่นนั่น
ใบบัก
ว่าผักมาแล้ว
ไม่ไม่มี เอายังไง
โซดา พริกไทยอย่าง
โซดา
เขาขวดซื้อมาแล้ว
โซดา กับ โซดาพริกไทย
พริกไทยน้ำแข็ง
ครับ
โซดาพริกไทยน้ำแข็งอ่ะพี่พี่พี่
เย่
ออกไปทางวัดเลี้ยวซ้ายร้านค้ามันอยู่บ่องเราเขาจอดเห็นมันขึ้นเลย ปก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 ครับปกปก อันนี้สูตรเด็ดครับมาดิ อันนี้สูตรเด็ดนะครับ
อันนี้เป็นสูตรของไทยนาโพครับผม
ไทนาโพ
เสียบ
อืม
เสียบเป็นตะไน เพียบเบิ้งแหน่ครับพี่น้อง
นี่อันนี้กำลังสิมักนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับมาบอกพี่น้องว่ากำลังเตรียมมักเดี๋ยวคลิปหน้าไปเบิ่งตอนย่างครับผมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ในเพจแล้วก็ช่อง YouTube รถแห่ศิลปินอีสานนำด้วยครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย